สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องราวข่าวสารของวงการฟุตบอลที่ น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรองอีกช่องหนึ่งให้กดติดตามกันนะฮะ ลิงก์อยู่ด้านล่างทั้งสองลิงก์เลยนะครับ โอเคมาเริ่มกันดีกว่านะครับสำหรับประเด็นหลักของเราเนี่ยก็คือการพรีวิวนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ ก็เป็นคู่ระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็มันจะตรงกับคืนวันที่เก้านะครับเวลาตีสองสิบห้าก็คือเช้ามืดวันศุกร์นั่นแหละนะครับ ก็ตีดึกหน่อยนะครับอาจจะต้องอดหลับอดนอนกันสักเล็กน้อยนั่นแหละนะครับแต่ว่าเกมวันเนี้ยพอเราได้ดูเนี่ยนะครับเราจะได้เห็นทางแจ็คกริสที่เป็นข่าวกับเราด้วยนะนะครับก็อยากให้ดูดูกันนะครับแล้วก็ลุ้นในเรื่องของการเก็บสามแต้มของเราด้วยนะครับ ซึ่งความพร้อมของเจ้าบ้านกันก่อนแล้วกันนะครับความพร้อมมีออกมาอย่างไรกันบ้าง สำหรับแอสตันวิลล่าเนี่ยตัวหลักบางรายอาจจะไม่พร้อมครับอย่างเช่นแมตต์ ทาร์เกตนะครับทอมฮินตันหรือว่าแอนเจลนะครับแล้วก็เวสลีย์ก็น่าจะมีอาการบาดเจ็บกันไปนะครับส่วนรายอื่นๆก็น่าจะพร้อมกันแหละอย่างเช่นจอห์นแม็กกินนะครับในส่วนของกิลลิสนะฮะหรือว่าเอลกาซี่ก็น่าจะพร้อมกันนะครับ แล้วก็ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นคาดการณ์ของทางวิลล่าเนี่ยก็น่าจะเป็นผู้รักษาประตูก็คือเรน่า แนวรับก็จะเป็นคอนซ่าเฮาส์มิงส์ไทเลอร์นะครับประมาณนี้สี่แนวรับแล้วก็กองกลางเนี่ยจะเป็นกาซี่แม็กกินลุยส์ เอ่อเตซิเก้นะครับแล้วก็แนวรุกเนี่ยน่าจะเป็นเกลเลสเดวิสนะฮะนี่คือความพร้อมของทางแอสตันวิลล่านะครับที่เอามาเปิดเผยกันนะครับก็ถือว่า บางรายตัวหลักบางรายอาจจะไม่พร้อมแต่ก็ถือว่า full team พอสมควรอาจจะอยู่ในระดับแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้นมากกว่านะครับ ส่วนทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็เหมือนเดิมครับน่าจะไม่มีฟิลโจนแล้วก็แอ็กเซลตวนเซเบ้ ส่วนวิกเตอร์ลินเดเลิฟเนี่ยต้องรอเช็คสภาพร่างกายนะครับว่าจะพร้อมหรือเปล่าแต่ถ้าไม่พร้อมก็น่าจะเป็นทางอิลิกบายี่นั่นเองนะครับที่จะ ลงมายืนเป็นตัวจริงคู่กับแฮร์รี่แม็กไวร์ในช่วงเกมพบกับแอสตันวิลล่านะครับ ส่วนสิบเอ็ดตัวผู้เล่นคาดการณ์ต่างๆเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นเดวิด เดเคอาร์นะครับ นะเป็นตัวจริงอยู่แล้ววันวิซาก้าอิลิกบายี่แม็กไวร์ลุคชอ แล้วก็กองกลางก็จะเป็นมาติดบ็อกบา เยื้องขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นเมสันกรีนวูดเฟอร์นันเดสแรดฟอร์ดมาร์เซียลนะครับนี่คือ บรรดา สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นคาดการณ์ของทางแมนยูนั่นเองนะครับที่เอามาเปิดเผยกันนะครับ ส่วนทางด้านอื่นๆนะครับก็เป็นในเรื่องของฟอร์มการเล่นหน่อยแล้วกันนะครับก็ฟอร์มการเล่นเนี่ย หกนัดหลังนะครับของทางแมนยูเนี่ยไม่แพ้ใครเลยครับ ชนะมาสี่เกมนะครับแล้วก็เสมอสองเกมส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยแพ้มาสี่ เสมอสองด้วยกันนะครับอยู่อันดับที่สิบแปดนะตอนนี้ครับ key man คนสำคัญก็ต้องเป็นกิลลิสอยู่แล้วนะครับสำหรับแอสตันวิลล่านะนะฮะ แล้วก็เรื่องบทสัมภาษณ์อื่นๆนะครับคือก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าลินเดเลิฟเนี่ย ไม่น่าจะพร้อมในเกมวันนี้ครับแต่ว่าต้องรอเช็คสภาพร่างกายดูอีกรอบหนึ่งนะครับโซชาว่างั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของเดวิด เดเคอา โซชายังมั่นใจเกี่ยวกับฝีมือของเดวิด เดเคอาอยู่ดีนั่นแหละนะครับคือมั่นใจว่าเขายังยังไปต่อกับทางแมนยูได้นะครับแล้วก็ไว้ใจให้ลงเป็นตัวจริงต่อไปได้ถึงแม้ว่าในช่วงหลังจะมีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นการเซฟประตูก็ตามนะครับ นอกจากนี้เรื่องอื่นๆนะครับก็เป็นในเรื่องของนาธานาเก้ โซชาชัดเจนนะครับว่าเขาบอกว่าตอนนี้เซนเตอร์ของทางแมนยูเนี่ยมีเจ็ดคนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นกระแสที่แมนยูเตรียมที่จะไปเซ็นอาเก้ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยก็เขาก็ไม่ทราบว่ามาจากไหนนะครับคือแนวรับอ่ะมันเหลือเฟืออยู่แล้วอ่ะ นะฮะเจ็ดคนนะที่ พร้อมใช้งานเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อละ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ ข่าวเชื่อมโยงกับนาธานาเก้ก็สยบข่าวลือกันไปนะครับ นอกจากนี้ในประเด็นเกี่ยวกับกิลลิสเนี่ยโซชาเลือกที่จะตอบในเรื่องของความสามารถของกิลลิสมากกว่านะครับเพราะว่าแน่นอนครับว่าคือพอแมนยูเจอกับวิลล่าก็ต้องเชื่อมโยงมาที่กิลลิสที่ มีข่าวย้ายทีมกับทางแมนยูนั่นเองซึ่ง โซชาพยายาม เบี่ยงประเด็นหรือว่าตอบอ้อมๆแล้วกันว่ากิลลิสเนี่ยมีความสามารถนะแล้วก็ในเกมที่ พบกันมาก่อนหน้านั้นน่ะกิลลิสก็ทำได้ดีนะครับแถมทั้งยังมีแนวรุกอย่างเอลกาซี่ที่ยืนริมเส้นฝั่งขวาก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันถือว่าโดยรวมทีมของแอสตันวิลล่าเนี่ยอันตรายมากแล้วก็มีสองริมเส้นที่อันตรายทั้งกิลลิสแล้วก็ทางเอลกาซี่นะครับนะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับโอเคนะฮะก็ นี่คือ เรื่องที่โซชาตอบชัดเจนในเรื่องของทาง นาธานาเก้ด้วยแล้วก็ทาง แจ็คกิลลิสด้วยนะครับก็ชัดเจนนะในเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นสยบข่าวเลยกันไปก่อนทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ยืนยันได้นะครับมาจากเอเย่นของแจ็คกิลลิสเลยนะครับก็คือโจนาธานบาร์เน็ตนะฮะเอเย่นส่วนตัว ออกมา ตอบประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับที่กิลลิสเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับทางแมนยูในช่วงซัมเมอร์ ซึ่งบาร์เน็ตบอกว่าแน่นอนครับตอนนี้ยังไม่ได้มีการบรรลุข้อตกลงกับทีมไหนเลยนะครับในเรื่องของการย้ายของแจ็คกิลลิสนะฮะเพราะว่านักเตะต้องการโฟกัสกับทางแอสตันวิลล่าก่อนนะครับมันก็ตรงกับสิ่งที่สื่ออังกฤษหลายๆสื่อเล่นกันออกมาว่าตอนนี้เหมือนกับ กิลลิสเนี่ยต้องการโฟกัส กับวิลล่าณปัจจุบันก่อนจบฤดูกาลคอยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งว่าจะย้ายหรือว่าไม่ย้ายแต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงว่าซัมเมอร์น่าจะย้ายแต่ขอภารกิจเนี้ยภารกิจช่วยวิลล่าก่อนแค่นั้นเองนะครับก็รอดูกันต่อไปนะฮะ เรื่องราวต่อไปครับ มีเรื่องราวของสถิติเล็กน้อยมาฝากกันนะครับ เอ่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไม่เคยบุกไปแพ้แอสตันวิลล่ามา ยี่สิบเอ็ด เกมติดต่อกันในทุกรายการนะครับนี่คือสถิติที่น่าสนใจ แล้วก็แมนยูเนี่ยยิงได้อย่างน้อย สาม ประตู ในทั้ง สาม นัดหลังสุดที่ลงเล่นในลีกด้วยครับแล้วก็ยังเอาชนะคู่แข่งได้ทั้ง ในครึ่งแรกแล้วก็ในครึ่งหลังตลอด หก จาก แปด นัดหลังสุดอีกด้วยนะครับนี่คือสถิติที่น่าสนใจของทางแมนยูแล้วก็แอสตันวิลล่าพวกเขาเนี่ยยิงประตูคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับแม้แต่ลูกเดียวใน ห้า จาก เจ็ด นัดหลังสุดนะครับอีกทั้งยังไม่ชนะใครมา เก้า นัดรวดแล้วนะครับนั่นคือสถิติที่น่าสนใจเพิ่มเติมกันนะฮะสามเรื่องนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของทางแจ็คเกลิสนะฮะอ่ะเดนเนียลเจมส์นะครับขออภัยไม่ใช่แจ็คเกลิสนะแจ็คเกลิสจบไปแล้วนะครับประเด็นเมื่อกี้นี้นะฮะ มากันในเรื่องของเดนเนียลเจมส์บ้างนะครับ เอเย่นก็คนเดียวกันกับแจ็คเกลิสนั่นแหละก็คือโจนาธานบาร์เน็ตนะฮะเอเย่นส่วนตัวของเดนเนียลเจมส์ก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่า ก่อนหน้านั้นไม่กี่วันก่อนเนี่ย มันมีข่าวว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเตรียมที่จะปล่อยเดนเนียลเจมส์เนี่ยไปแบบยืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับหรือว่า ปล่อยเพื่อแบบไปหาประสบการณ์เพราะว่าเดนเนียลเจมส์เนี่ยยังมีบางจังหวะบางช่วงเวลาที่ไม่ค่อยโอเคนะครับ แล้วก็การมาของจาดอนซานโชอาจจะทำให้นักเตะเนี่ยขาดโอกาสการลงสนามแบบต่อเนื่องแต่ว่าทางเอเย่นส่วนตัวของทางเดนเนียลเจมส์ยืนยันชัดเจนว่าเรื่องนั้นน่ะเป็นเรื่องเหลวไหลครับไม่เป็นความจริงคือนักเตะยังเป็นคนสำคัญ แล้วก็ยังอยู่ในแผนการนำทีมของโซชาต่อไปในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับ ยืนยันชัดเจนดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเดนเนียลเจมส์ไม่ย้ายนะฮะในช่วงซัมเมอร์ ถึงแม้ว่ามีข่าวว่าจะยืมตัวก็ตามนะครับ เรื่องราวต่อไปครับเอามาฝากกันครับเกี่ยวกับสกู๊ปดาวรุ่งนะครับที่คาดว่าน่าจะโดนดันขึ้นมาในช่วงซีซั่นหน้าแบบเป็นจริงเป็นจังนะครับมีการเคาะกันออกมาจากริชาร์ดเฟย์แห่ง เอ็ม อี เอ็น นะครับซึ่งล่าสุดอ่ะทางแมนยูเพิ่งไปเซ็นสัญญาสี่ดาวรุ่งมาบำบัดนะครับก่อนที่จะถึงในช่วงซัมเมอร์ก็คือโจฮูกิลนะครับแล้วก็มาร์คคูราโดนะครับรวมทั้งฮาริมาลเบสบีนะครับที่เพิ่งเซ็นกันเข้ามาได้ไม่นานมานี้นะครับก่อนหน้านั้นอีกนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ ล่าสุดที่มีข่าวมาในคลิปที่แล้วก็คืออีซักเฮนเซนอารอนนะครับที่เซ็นกันเข้ามานะครับเพิ่มเติมกัน แล้วก็ยังมีอีกหลายๆรายเลยนะที่แมนยูเล็งกันเอาไว้แล้วก็เซ็นกันเข้ามาแล้วก็ยังไม่ได้เป็นข่าวด้วย แต่ว่าสี่รายเนี้ยนะครับก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องดันขึ้นมาในช่วงซีซั่นหน้าแบบเต็มกำลัง แต่ชัวร์ๆเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของไทชองแหละหนึ่งเลยที่น่าจะได้รับโอกาสต่อเนื่อง แถมทั้งก่อนหน้านั้นยังมีเมสันกรีนวูดอยู่แล้วนะครับก็นับรวมๆกันไปด้วยนะครับ เบรนดอนวิลเลียมแน่นอนนะครับเจมส์การ์เนอร์ที่ให้หายไปในช่วงหลังก็น่าจะโดนดันขึ้นมาแบบเป็นจริงเป็นจังในช่วงซีซั่นหน้า อีธานเลียดนะครับที่โซชายืนยันว่าเรียกขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดแรกแล้วนะครับแล้วก็ดีแลนเลวิสที่ก็น่าจะเรียกขึ้นมาเช่นเดียวกันแบบว่าเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น แถมทั้งยังมีฮาวิเนวิลด้วยนะครับที่เพิ่งต่อสัญญาหรือว่าเซ็นสัญญาอาชีพกับทางสโมสรไปนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ก็น่าจะมีการดันขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็ดาวรุ่งอย่างโจฮูกิลแบบนี้ก็น่าจะมี หมุนเวียนขึ้นมาบ้างบางครั้งบางคราวนะครับหรือว่ามาร์คุราโดอะไรประมาณนั้นครับหรือฮันนิบาลเบสบีนะฮะก็รอโอกาสกันดูแล้วกันนะครับแต่ว่าเอาตัวหลักๆเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือพวกเจมส์การ์เนอร์อิธานเลียดดีแลนเลวิสเนี่ยน่าจะโดนดันขึ้นมาแบบเป็นจริงเป็นจังนะครับเป็นตัวเลือกกันเพิ่มเติม เรื่องราวเกี่ยวกับเดวิด เดเคอาครับปีเตอร์ชไมเคิลครับตำนานผู้รักษาประตูของทางแมนยูเนี่ยก็ออกมายืนยันนะฮะว่าเดวิด เดเคอาผู้รักษาประตูรุ่นน้องเนี่ยยังคงเป็นผู้เล่นสำคัญของทีมได้นะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็ควรที่จะหนุนหลังเดวิด เดเคอาต่อไปถึงแม้ว่าฟอร์มที่ผ่านมาอาจจะมีผิดพลาดอยู่บ้างก็ตามนะครับก็โอเคตามนั้นครับผมก็ยังหนุนหลังอยู่นะฮะผมยังเชื่อว่าจังหวะพลาดยอมรับครับว่ามีแต่ว่าจังหวะสำคัญสำคัญเขาก็ช่วยเซฟประตูได้หลายต่อหลายครั้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปิดท้ายกันครับในเรื่องของข่าว gossip นะฮะมีการรายงานจาก อี เอส พี เอ็น นะครับรายงานกันออกมาว่า ตอนนี้แมนยูเนี่ยได้มีการ shortlist ในเรื่องของสามเซนเตอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้เข้ามาเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่มีการปล่อยนักเตะคาดว่าน่าจะมีการปล่อยนักเตะอย่างฟิลโจนโรโฮคิสมอลลิง ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์แล้วก็ เอามาแทนที่พวกนักเตะที่ ได้รับบาดเจ็บบ่อยอย่างอักเซลโนนเซเบ้หรือว่าอิลิกบายีด้วยนะครับก็ สาม list รายชื่อเนี่ยก็จะมีตามนี้นะครับตามภาพก็คือนาธานอาเก้ไทรอนสมิงนะครับหรือว่าโรมันโยรี่ของทางเอซีมิลานก็เป็นข่าวด้วยเป็นข่าว gossip นะครับยืนยันชัดเจนในเรื่องนี้นะว่าผมยังคิดว่าเป็นข่าว gossip อยู่แต่ว่าก็ไม่แน่ในช่วงซัมเมอร์อาจจะ มีความให้ความสนใจแบบจริงจังก็ได้นะครับ แล้วก็ปิดท้ายครับเรื่องราวเกี่ยวกับ ทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับประจำ week ที่สามสิบสามนะครับมีใคร ที่ติดในเรื่องของนักเตะยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์บ้างหรือว่าทีมยอดเยี่ยมนะฮะขออภัยทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ในช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง ก็ถือว่ามีการจัดออกมาจากหลายๆสื่อแต่ว่า ผมยกประเด็นมาจาก WhoScored แล้วกัน มันก็มีจากทั้ง Sky Sports บ้าง บี บี ซี บ้างแต่ว่าเอาของ WhoScored เนี่ย ผู้เล่นแมนยูติด ในเรื่องของทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ week ที่ สามสิบสาม เนี่ยสี่รายด้วยกันครับก็คือมีเมสันกรีนวูดบรูโน่มีมาร์คซิยาลมีแรดฟอร์ดนะครับ ซึ่งก็จะมีเจมี่วาร์ดี้ด้วยนะครับแล้วก็มีโรสบัคลีย์นะครับมีเอ่ออัสปีโกต้านะครับของทาง chelsea มี ทาคอฟสกี้นะครับมีจัสตินมีทางวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับแล้วก็มีแม็กคาที่ด้วยนะครับประมาณนี้นะฮะนี่คือทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ ที่ สามสิบสาม นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของ Manchester United ที่เอามาฝากกันนะครับก็อย่าลืมรับชมนะครับในเรื่องของคู่ระหว่างแอสตันวิลล่า พบกับทาง Manchester United นะครับ อย่าลืมคาดการณ์ในเรื่องของผลสกอร์มาด้วยครับ ทุกคนคิดว่าแมนยูจะชนะเท่าไหร่ หรือว่าจะเสมอ หรือว่าแอสตันวิลล่าจะชนะนะครับแล้วก็คาดการณ์เกี่ยวกับเรื่องของ คนยิงมาด้วยก็ดีนะครับหรือว่าคาดการณ์เกี่ยวกับสิบเอ็ดตัวผู้เล่นมาด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับก็ไม่ว่ากันก็แสดงความคิดเห็นกันออกมาได้เลยนะครับอย่าลืมรับชมนะฮะเวลาตีสองสิบห้านะครับเช้ามืดวันศุกร์นะอย่าพลาดชมนะครับโอเคครับลากันไปก่อนนะฮะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ